สวัสดีค่ะ AppleLapisara นะคะ วันนี้ก็ แอปไม่ได้มาตอบ Q&A นะคะ แต่ว่าแอปเนี่ยจะมารีวิว roller skate นะคะ หรือว่า quad skate นั่นเอง ซึ่งหลายๆ คนอาจจะเห็นว่าแอปเล่นมาเป็นปีๆแล้ว แล้วก็ เล่นถึงขนาดที่ว่า สามารถนำมาขายได้เลยนะคะและนั่นแหละค่ะแอปก็เปิดร้าน roller skate นะคะ ชื่อว่า Buttercup Shop ค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะแอปก็ได้จริงๆ จุดเริ่มต้นของร้านเนี้ยมันคือแอปสั่งซื้อรองเท้ามาด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็ เล่นคนเดียว คือช่วงนั้นมันยังอาจจะยังไม่ฮิตเท่าไหร่ก่อนที่คนจะเล่นเซิร์ฟสเก็ตใดๆอีก แล้วก็อยากแบบแบ่งปันให้เพื่อนๆอะไรเงี้ยได้มาลองเล่นกัน แล้วลูกค้าคนแรกของแอปเนี่ยก็คือ Wonder Frame ค่ะ ซึ่งไม่รู้ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่หรือเปล่านะคะ แต่เฟรมก็สั่งรองเท้าของแอปไป แล้วก็เอาไปใช้เล่นด้วย แล้วก็ หลังจากนั้นแอปก็รู้สึกว่าเราควรจะนำมา ขายแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่เมืองไทยด้วยนะคะ ว่ารองเท้าโรลเลอร์สเก็ตที่ราคาถูกและดีเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายหลายแบรนด์เลย วันนี้นะคะแอปก็เลยอยากจะยกตัวอย่างนะคะรองเท้าโรลเลอร์สเก็ตเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ร้านของแอปเนี่ยนำมาขายด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ ชื่อดังเลยทีเดียว แล้วก็มี flagship store นะคะ มี ตัวแทนนำเข้าที่ใหญ่มากๆเลยนำเข้ามาที่เมืองไทยด้วย แบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์จากทางฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งหลายๆ คนก็จะรู้จักในนาม decathlon ซึ่งเขาจะมีขายอุปกรณ์กีฬาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทั้งตัว protective gear นะคะสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตก็เห็นว่ามีคนฮิตมากๆ แล้วก็ของแบรนด์นี้ก็ชื่อดังด้วยนะคะ inline skate ก็มีและที่สำคัญนะคะโรลเลอร์สเก็ตเขาก็มี แต่ว่าของเมืองไทยอ่ะแอปยังไม่เห็น แอปก็เลยนำเข้าเข้ามานะคะ แล้วก็นำมาขายในร้าน Buttercup Shop ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีตัวอย่างแล้วก็จะมารีวิวให้ดูทั้ง 3 รุ่นด้วยกันนะคะ รุ่นแรกนะคะก็คือเป็นรุ่น100 Artistic นะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็ จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ เป็นทรงรองเท้าบูทมีส้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเบอร์ 37 นั่นเองค่ะ ก็วัสดุนะคะก็เป็น PU ค่ะ นี่ แล้วด้านในนะคะเขาเขียนว่าคือแปลจากภาษาอังกฤษนะคะเขาเขียนว่ามันเป็นโฟมแล้วก็สามารถ ช่วยเรื่องความสบายในการเล่นได้ด้วย คือจะบอกว่ารองเท้าที่มีลักษณะทรงที่มีส้นแบบนี้ค่ะ ส่วนหนึ่งที่แอปทราบมาก็คือมันช่วยเรื่องการทรงตัวแล้วก็การถ่ายเทน้ำหนักได้ดี เพราะเวลาเราใส่รองเท้าเข้าไปน้ำหนักพอมัน มีส้นน้ำหนักมันก็จะกดลงไปที่ปลายเท้านะคะทำให้เราสามารถ เล่นโรลเลอร์สเก็ตได้ดียิ่งขึ้นนะคะล้อของเขานะคะล้อ PU นะคะ ไซส์ 54 คูณ 32 มิลลิเมตร แล้วก็ลูกปืนนะคะ แบริ่งของเขาก็ 75A จริงๆ รุ่นนี้เนี่ยก็คือจะมีหลายสีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าแอปหามาได้แค่สีชมพู ถ้าเกิดในอนาคตมันมีสีอื่นๆ เพิ่มเติมมาอีกก็จะดีมาก เพราะว่าเห็นมีลูกค้าหลายๆคนเนี่ยอยากจะได้สีอื่นๆอีก แต่ว่าของหายากมาก แล้วก็ โรลเลอร์สเก็ต quad skate เนี่ยเขาไม่ได้ขายใน flagship store ทั่วทุกประเทศนะคะ มีน้อยมาก เขานำมาขายเฉพาะบางรุ่นเลย อ๋อ แล้วก็จะบอกว่าวัสดุของรุ่นนี้นะคะ ถ้าจะสังเกตก็มันหนักเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงส่วนพวกตัวเชื่อมน็อตต่างๆเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมค่ะ แข็งแรง แข็งแรงมากๆนะคะ ฐานเพลทตรงนี้นะคะ เป็นพลาสติกค่ะ แต่เป็นพลาสติกที่แข็งแรงเลยทีเดียว ดูแล้วไม่น่าจะบิดงอง่ายนะคะ แล้วก็ ตัวเบรกนะคะ แล้วก็ ตัวล้อเนี่ย ก็ถ้าใช้ตัว tool ที่เป็นสามเหลี่ยมก็น่าจะเปลี่ยนได้ค่ะ แต่ตรงเบรกนี่ ดูอาจจะยากนิดนึง เดี๋ยวต้องลองดูนะคะว่าใช้อะไรได้บ้าง มารุ่นต่อไปกันเลยดีกว่า รุ่นนี้นะคะ เป็นที่ครองใจหนุ่มๆเยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าเป็นรุ่นที่มีไซส์ใหญ่นะคะถึง 45 เป็นแบบที่ไม่มีส้นนะคะ ดังนั้นชายหนุ่มไม่ต้องกลัวว่าเวลาใส่แล้วจะดูไม่แมนหรือเปล่านะคะ ก็สามารถใส่ได้นะคะ ก็วัสดุคล้ายกันเลยค่ะ ก็คือพวกตัวล้อนะคะ ตัวเชื่อมต่างๆเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ข้างในเขาบุนุ่มหนามากๆเลย แล้วก็ อันนี้คือเขาจะมีแบบตัวยัดในรองเท้านะคะ ไม่ให้เสียทรงมันก็เลยจะแบบดูบวมนิดนึง แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็นแบบว่า รัดแปะนะคะ แล้วก็ตัวล้อกับตัวน็อตของเบรกนะคะ stop toe เนี่ย เหมือนกันเลย แต่ไซส์รองเท้าอันนี้เป็นไซส์ 60 คูณ 35 แล้วก็ล้อเนี่ยโพลียูรีเทน รุ่นนี้ก็จริงๆของจริงสวยมากนะ แล้วก็ล้อสีสันสดใส คือจริงๆเราก็สามารถเปลี่ยนล้อได้นะ ถ้าเราไม่ถูกใจ แล้วก็ไปหาดูไซส์ที่มันพอดีกันนะคะ แล้วก็ลองมาเปลี่ยนดู สวยงาม แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะคะ ก็คือเป็นรุ่น Oxelo JR Quad นะคะ รุ่นนี้ก็เป็น มีไซส์เล็กนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า JR ก็คือย่อมาจาก Junior นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะขายเด็กสำหรับรุ่นนี้ มีสีขาวค่ะ จริงๆเมื่อก่อนนะหาสีดำได้ด้วย แต่ว่าตอนนี้มันขาดตลาดนะคะ หาไม่ได้ก็มีแต่สีขาว ไซส์ 54 คูณ 32 มิลลิเมตรนะคะ ก็คือจะคล้ายกับไอ้เจ้าตัวสีชมพูนี้นี่ นะคะคล้ายกันแต่ว่าไอตัวสีขาวเนี่ยมันไม่ได้มีส้นขึ้นมานะคะ แล้วก็วัสดุเหมือนกันเลย ตัวเชื่อมเอยอะไรเอยนะคะ เป็นอลูมิเนียมนะคะ บุนุ่มด้านใน ถ้าให้แอปเทียบความนุ่มแล้วก็ความหนาของรองเท้านะคะ อันนี้แอปให้อันดับ2ค่ะ แล้วก็ อันดับ1นะคะ คืออันนี้คือหนานุ่มมากแค่จับเฉยๆก็รู้ว่าสบายเท้าเลยนะคะ แล้วก็บางที่สุดนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยสีชมพู อันนี้ก็จะบางลงมา พอสมควรนะคะ ก็จะคล้ายๆกับ เจ้าพวก เรเนียเวอร์นะคะ หรือว่าเคซานาที่เป็นของจีนที่เอาเข้ามานะคะ ซึ่งก็แล้วแต่ความชอบค่ะ ถ้าเกิดใครไซส์เล็กก็โชคดีหน่อยที่ก็จะมี choice ให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครอย่างแอปเนี่ยที่ไซส์ ใหญ่มากกว่า 39 ก็ไม่สามารถใส่บางรุ่นได้ เช่นเจ้าตัวนี้นะคะ ซึ่งสวยมาก จริงๆแอปอยากได้มากแต่ใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเท้าใหญ่กว่าไซส์ใหญ่ที่สุดของเขาแล้ว สวยงามนะคะ ก็ยังไงถ้าเกิดใครสนใจนะคะ หรือว่าชื่นชอบแบรนด์นี้นะคะ ก็สามารถติดต่อซื้อได้นะคะ ที่ร้าน Buttercup Shop ของแอปนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครบอกว่าได้รับเรื่องราวมาจากคลิปนี้นะคะ บอกแอปได้เลยเดี๋ยวแอปให้ส่วนลดพิเศษเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมตินะคะ ถ้าเป็นแอปแล้วก็ให้แอปเลือกว่าแอปเนี่ยอยากจะใส่รุ่นไหนมากที่สุดนะคะ เป็นแอปเนี่ยแอปจะเลือกรุ่นนี้ค่ะ นี่ นะคะ เพราะว่า โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแอปก็มีโรลเลอร์สเก็ตนะคะ แบบอื่นๆนะคะ หลายคู่แล้วก็เป็นแบบที่ เขาเรียกว่ามันมีส้นนะคะ เป็น Artistic roller skate นะคะ แล้วก็แบบนี้เนี่ยไม่มีส้นแล้วก็มันบุนุ่ม น่าจะใส่สบายมากๆเลย รวมถึงล้อเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยคือล้อมันแบบ มันมีความยืดหยุ่นสูงนะคะ คือถ้าเราไปแบบเล่น outdoor แล้วก็ไปโดนสิ่งแบบ ขรุขระต่างๆแอปว่าแบบสบายเลยคู่นี้นะคะ ส่วนอีก2คู่นะคะ มันได้ความน่ารักแล้วก็สไตล์เนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนใคร เวลาใส่แล้วสวยมาก คือตอนแรกที่แอปกดสั่งมา แอปก็ไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้นะคะ เพราะว่าแอปก็เห็นว่ามันเป็นดีไซน์ที่ไม่ค่อยเห็นแบรนด์อื่นเขาทำกัน แล้วก็ในราคาที่มันย่อมเยาขนาดนี้เนี่ยมันน่าโดนมากๆ แต่มันเกินคาดเพราะว่ามันสวยของจริงมันแบบสวยมาก อยากได้เองแต่มันใส่ไม่ได้นะคะ รุ่นนี้ ดีงามเลย ส่วนสีชมพูนะคะอันนี้ก็ได้ความน่ารักฟุ้งฟิ้งนะคะ แล้วก็ทรงเนี้ยคือ หลายๆคนชื่นชอบนะคะ บางคนจะเอาไปเล่นเป็นแบบ rhythm skate ก็ได้ แบบเต้นๆหมุนๆ ชิลเลย แล้วที่สำคัญนะคะ รองเท้าเหล่านี้เนี่ยเขาก็รับน้ำหนักนะคะสำหรับคนที่น้ำหนักมากกว่า 20 กิโลกรัมแล้วก็ไม่ถึง 100 กิโลกรัมด้วย แต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะ เล่นแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าน้ำหนักตัวอาจจะเกินนะคะ หรือว่า อาจจะเอาไปเล่นในสายแบบผาดโผนนะคะ กระโดดตีลังกาเล่นกับ ramp สาย park อะไรเงี้ย ก็แนะนำนะคะให้หารุ่นที่เขียนว่า plate เป็นอลูมิเนียม หรือว่าฐานเป็นอลูมิเนียม พวกนี้วัสดุมันก็จะแข็งแรงกว่านะคะ เพราะอลูมิเนียมเนี่ยมันก็ทนต่อการบิดงอแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีด้วย ซึ่งที่ร้านเราก็มีนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปหน้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าไอ้ plate อลูมิเนียมกับ plate พลาสติกเนี่ยมันเป็นยังไง น้ำหนักความแตกต่างวัสดุต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ยังไงก็ลองฝากไว้เป็นอีกแบรนด์นะคะ ที่ไว้พิจารณาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ แล้วก็ ฝากติดตามนะคะ ในอนาคตอาจจะมีคลิปรีวิวรองเท้าโรลเลอร์สเก็ตแบรนด์อื่นๆ ให้ชมกันอีก หรืออาจจะเป็นพวก safety นะคะ protective gear ต่างๆนะคะ มาให้ได้เลือกสรรกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยทักมาได้เลยนะคะ ที่ไลน์นี้นะคะ หรือว่าไปเลือกชมนะคะ แบบอื่นๆได้ในInstagram นะคะ หรือว่า Facebook Fanpage นะคะ Buttercup Shop นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วไว้จะมารีวิวอื่นๆให้ชมอีก แล้วก็ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรมากมาย เพราะจริงข้อมูลมันเยอะมากๆนะคะ เกี่ยวกับรองเท้าเนี่ยก็ทักมาได้นะคะในไลน์ของ ร้านเรานะคะ Buttercup Shop ค่ะ